2 เครื่องมือจาก AI ที่น่าใช้ของ BandLab มาดูกันครับ อันแรกนะครับก็จะเป็น Splitter นะครับที่ผมมองว่าเจ๋งมาก Splitter คืออะไรก็คือตัวช่วยแยกเสียงเวลาเราเอาเพลงเอาอะไรมาจะเป็นไฟล์ MP3 ก็ได้นะครับ ที่เป็นดนตรีเป็นแบบมีเสียงร้องเสียงอะไรครบแล้วอะเราอยากเอามาแบบร้อง cover เหมือนร้องคาราโอเกะร้องทับอย่างเงี้ยแล้วแบบตัดเสียงร้องออกเราก็สามารถทำได้ด้วย Splitter เดี๋ยวลองดูนะครับเราสามารถ import song ได้นะครับ เอาจะเป็นวิดีโอก็ได้ที่เราเคยมีหรือจะเป็นแบบไฟล์ที่เราเซฟมาก็ได้นะครับผมเอาตัวอย่างเช่นผมเอาของ System of a Down อันนี้เป็นตัวอย่างนะ อาจจะเปิดได้สั้นๆนะครับ คราวนี้มันจะมีเรื่องของแบบถ้าอยากจะใช้ฟรีก็คือได้แค่4 track ถ้าอยากจะใช้แบบพิเศษกว่านั้นก็ต้องเสียเงินเป็นแบบตัวเวอร์ชัน Pro นะครับก็จะได้5 track เอาแบบฟรีก่อนแล้วกันเนาะกด split ไปเลยครับ ให้เขาประมวลผลแป๊บหนึ่ง ถ้าเราจ่ายเงินเนี่ยนะครับ นอกจากจะได้ตัว Pro ได้ track ที่มากขึ้นแล้วเนี่ย จะได้speed ในการประมวลผลที่เร็วขึ้นนะ ก็เป็นจุดขายของเขาเนาะ เผื่อใครแบบชอบใช้BandLab มานานแล้วแล้วรู้สึกว่าเอออยากอุดหนุนเขาก็อุดหนุนได้นะครับ แต่ผมจะให้ดูเป็นตัวฟรีก่อนนะครับผม โอเคครับ ถ้าเราใช้แบบตัวฟรีเนี่ย ก็จะใช้เวลาประมาณสมมติเพลงประมาณ 3 นาที 4 นาที ก็ใช้เวลาประมวลประมาณสัก 3-4 นาทีเหมือนกัน อาจจะไม่เกินนี้นะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ความแรงของมือถือแต่ละท่านด้วยนะครับ เนี่ยก็จะได้เป็น4 track ถ้าเป็นตัวฟรีนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะ ผมขอข้ามมาเลย เอาเสียงร้องลง อะไรประมาณนี้ใช่ไหม หรือเอากลองออกไป เจ๋งเนาะ กลองกลับมา เนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้เผื่อใครแบบอยาก cover กลองก็ทุกเสียงมีเหมือนเดิมหมด แต่ลดเสียงกลองลงอะไรเงี้ยก็ cover หรือว่า cover ร้องดนตรีเหมือนเดิม เอาเสียงร้องออกอะไรเงี้ย เห็นไหมว่าไม่มีเสียงร้องแล้วนะครับ ก็ถือว่าสนุกดีนะใช้งานง่ายน่าสนใจไปลองเล่นกันดูนะครับ เครื่องมือ AI อย่างที่ 2 ของ BandLab นะครับ ก็คือ Songwriter อันนี้ผมชอบมากนี่ มันก็คือการสร้างไอเดียให้เราคร่าวๆก่อนนะครับ เป็น beat เป็นดนตรี เช่นแบบเราคิด beat ไม่ออกว่าจะเอาอะไรดีอะไรเงี้ยทำยังไงดี ให้เขาเริ่มต้นให้เรานะครับ ตัวอย่างเช่นเราเลือกแนวก่อนได้เลยครับ เช่นอ่ะเหมือนฮิปฮอปก็ได้ แล้วกดให้ generate ได้เลยนะครับ มาแล้ว นี่มันเหมือนรู้ว่าข้างนอกฝนตกแล้วเนี่ย มีฝนตกอย่างนี้ลงมาด้วย feel แบบเศร้าๆเหงาๆ เลือกได้แบบที่ 2 อาจจะมีความกระฉับกระเฉงขึ้นของจังหวะแบบที่ 3และสามารถเปลี่ยนโทนได้ด้วย ช่วงแบบ feel แบบยามเย็น แต่แบบเรียบๆ หรือกลางคืนเหงาๆสุดๆไปเลย ดนตรีเป็นอีกแบบนึง เป็นแบบที่ 3อย่างนี้เขาสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าไม่ชอบคุณเห็นที่เป็นลูกเต๋าตรงนี้ไหมคุณทอยใหม่เลยนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาว่าจะ generate ใหม่ไหมนะครับ ก็ generate ไปมาเป็นแนวนี้นะครับ เปลี่ยนได้ เนี่ย แปะที่รูป ที่เป็นไอคอนรูปพระอาทิตย์ดวงจันทร์พวกนี้ก็จะได้ feel ตามเวลา ใครชอบไว้บรรยากาศแบบช่วงแบบขับรถริมทะเลอะไรเงี้ยช่วงพระอาทิตย์ตกดินก็น่าสนใจ อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นระบบฟรีนะครับ ถ้าเราชอบอันนี้ใช่ไหมเรากดปุ่มสีขาวคำว่า edit in studio มันก็จะพาไปหน้า arrange ให้เลยครับ มาแล้ว เห็นไหมมี MIDI มี beat มีอะไรให้พร้อมเลย สามารถเข้าไปแก้ไขได้ด้วยในแต่ละอันนะครับ ซึ่งผมว่ามันสะดวกมากนะครับผม นี่ก็เป็นคำสั่ง AI ที่มีอยู่ใน BandLab นะครับ อยากให้ไปลองเล่นกัน ผมว่าแค่ตัวฟรีก็เจ๋งมากพอแล้วนะครับ ส่วนใครอยากจะอุดหนุนเขาอยากจะทำอะไรมัน advance ขึ้น ก็ลองไปจ่ายรายเดือนดู แต่ผมว่าถ้าจ่ายรายปีจะคุ้มกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังเป็นแบบผู้เริ่มต้น หรือว่ากำลังแบบอยู่ระดับกลางๆ ยังหาเงินกับเพลงอะไรไม่ได้มากมายอะไรเงี้ย ลองมาใช้ตัวฟรีให้คล่องๆก่อน ผมว่าก็จะดีมากๆเลยนะครับผมยังไงไปลองเล่นกันดูนะครับ